ครับผม
ครับครับนี่ครับ
วันนี้อีสาม Ranch ก็มาอยู่กับพี่จำรัสนะครับผม
ครับครับครับ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับผม
ครับ อำเภอกุมภวา
ครับผมฟาร์มฟาร์มชื่ออะไรนะครับพี่
SML ฟาร์ม
อ่าฟาร์มพี่จำรัสจำรัสชื่อ SML ฟาร์มนะครับผม
ฟาร์มครับครับจดทะเบียนกับบาร์มัน
เป็นฟาร์มเดิมแรกเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มบราห์มันนะครับ
เดิมแรกเป็น
อยู่ที่ตำบล
มามันครับ เวียงคำ
ตำบลเวียงคำอำเภอ
กุมภวาปี
อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเนาะอ่าเดี๋ยวอยากให้พี่จำรัสช่วยเล่าที่มาของฟาร์มนิดนึงว่าเริ่มแรกเริ่มตั้งแต่ปีไหนแล้วทำอะไรยังไงบ้าง
อุดรธานีครับครับ ก็ก็ก็ทำฟาร์มมาสามสิบกว่าปี
อ่าสามสิบสามสิบปีก่อนก็คือเริ่มทำฟาร์มเนาะอ๋อครับ
ไอ้ ครับครับผมผมมีอาชีพเป็นข้าราชการ
ครับผม
รับราชการครู
ครับผม
ครับก็ ทำแต่ตั้งแต่ยังไม่เกษียณ
อ๋อ
ทีนี้อาชีพของผมนี่คือรับราชการแล้วทำไร่อ้อย
ครับผม
ทำไร่อ้อยประมาณสี่ห้าร้อยไร่
ครับ
อ้อยเพิ่งเสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
ครับผม
แล้วแต่ชอบที่สุดนี่คือปศุสัตว์
ครับผม
เอ่อคือการเลี้ยงวัวเริ่มต้นนี่ผมเลี้ยงบามัน
อ๋อ
นี้เข้ามาแต่ก่อนก็ประมาณตัวละสองแสน
โอ้ซื้อ
ห้าสองแสนเจ็ด
ซื้อมาแพงเลยแต่ก่อน
ซื้อมาแพงสองแสนห้าสองแสนเจ็ด
ครับผม แต่ว่าซื้อออกซื้อซื้อพันธุกรรมมานะครับก็เลยแพงครับผม
ครับซื้อพันธุกรรมมาทีนี้มันอยู่บ้านเราเนี่ยมันขายไม่ได้
ครับผม
เออเราเราแต่ก่อนนี่ซื้อมาไม่ไม่จดทะเบียน แล้วก็ผมไม่ค่อยสนใจว่า
ครับ
อืมคือคือวัวนี่ผมสนใจแต่เนื้อ
อ่า
เออผมนมผมไม่ชอบมันก็มีเนื้อกับนมใช่ไหม
ครับ ครับ
เรื่องสวยงามนี่ผมผมไม่ค่อยเข้าใจ คือคือเราเลี้ยงวัวนี่
ครับผม
ถ้าเราจะเล่นนมก็เล่นนมไป ถ้าเราจะเล่นเนื้อก็ก็ขายตามบ้านเราได้
อ่าก็เลี้ยงวัวนมไปเลย อ่า
เออสวยงามนี่เราไม่ได้ไปประกวดมันกับเขา
ครับผม
ไม่มีเวลาเพราะเราเล่ารายการ
ครับ
หลังนั้นผม ก็เอาเอาเอาสโลเล่
ครับผม
อ่าสโลเล่มาใส่เออก็เนื้อเร็วตัวผู้นี่ขายง่าย
อ่า
อ่าหย่านมนี่ห้าเดือนหกเดือนผมก็ขายสามหมื่นได้ตัวผู้นะ
ครับผม
แต่ถ้าตัวเมียสี่ห้าหมื่นก็ขายกันไม่ได้ล่ะส่วนมาก
อืม
เออก็ไม่อยากขาย
ครับผม
หลังจากนั้นก็ศึกษามาเรื่อยๆเออพอเล่แล้วก็เอากัดมาใส่
ครับ
กัดนี่จะโตโตโต
แองกัส
เออก็ก็เนื้อดีแต่โตไม่สู้เล่นะ
ครับผม อ่าเล่เล่เล่มีการการการเติบโตที่เร็วกว่าแองกัส
อ่าใช่ไหม เล่มันเร็วกว่าเออเออเนื้อเนื้อมันเยอะกว่า
ครับผม
อ่าเดี๋ยวนี้ก็มีกัดอยู่ห้าตัวอ่าลูกมันอ่ะเล่อยู่ห้าตัวแต่ไม่เลือดร้อยหรอกผสมหมดลูกๆผสมหมด
ครับผม อืม ครับผม
ทีนี้ก็ไปศึกษาของของบิฟมาสเตอร์ บิฟมาสเตอร์เขาบอกว่าเป็นวัว โครงสร้างไม่ใหญ่
เป็นวัวเกรดปานกลาง
กินกิน ครับกินกินกินน้อยแต่เจริญเติบโตดี
ครับ อ่า
แล้วก็เชื่องใช่ไหมเขาบอกว่าเชื่องเออแล้วก็
ครับผมเป็นเชื่องฉลาด ใช่ครับ
ไอไอทนความร้อนใช่ไหมเขาบอกทนร้อนเออทนสภาพอากาศ
อ่าครับทนสภาพอากาศทนร้อนทนหนาว ทนแดด
เออพอเราศึกษาดูดีๆแล้วเออมันน่าสนใจผมว่าน่าสนใจ
ทนโรคทนแมลง ครับ
น่าสนใจก็เลยอยากได้ ก็เลยโทรไป
ครับ
A ยี่สิบสาม Ranch ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เออของคุณหมอ
คุณหมอสกิลีนครับ
แกก็บอกว่า อ่าตัวผู้ ตัวผู้ก็ สองแสนหก ยาดมแกบอกโอ้โหก็แพงนะ
อืม ถ้า ถ้าถ้าจะซื้อตัวผู้มาคุมฝูง
คุมฝูงครับแก
อ่าครับผม
แกบอกเอาเลือดร้อย
ครับผม
ก็โทรคุยกันเอาเลือดร้อย
ครับ
แกบอกสามแสนเออสองแสนสองแสนหกไม่รวมค่าส่งนะนี่
ครับผม
<laughs> โอ้โห
ครับ
วัวสายนี้รู้สึกว่าจะจะเร็ว
ครับ ครับ
อ่าจะเร็วมากเขาบอกเออ
ก็บีฟครับผมบีฟมาสเตอร์ก็เป็นวัววัวสายพันธุ์เนื้อ
ครับครับครับ
นะครับผมที่เหมาะในสายกับโคเนื้อเพราะว่าเป็นวัวที่เฟรมปานกลาง
ครับ ครับ
แต่ปริมาณจุลิแดงเขาจะเยอะมากๆ
ครับทีนี้ผมก็สั่ง
ครับผม
สั่งน้ำเชื้อนอกเข้ามาก็มีแบบเล็ดคอฟฟี่อะไรก็สั่งเข้ามาเยอะนะ
อ๋อครับผมครับ
สั่งเข้ามาผสมแต่ตอนนี้ยังไม่คลอดล่ะ
ครับ
แล้วก็ของไทสันก็สั่งเข้า
ครับ
ทีนี้ไทสันเนี่ยผมผสมไปเยอะรู้สึกว่าจะติดไม่ติดยังไม่เข้าใจอ่ะ
ครับผม
บางตัวก็รู้สึกว่า เหมือนจะติดแล้วก็กลับมาเป็นสัตว์ใหม่
ครับผม
เออกลับมาเป็นสัตว์ใหม่ก็เลยโทรคุยกับคุณหมอหมอหนึ่ง
ครับผม
แกก็บอกว่าถ้างั้นน้ำเชื้อของผมนี่คือ น่าจะผสมแล้วก็ติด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 ได้เร็วติดได้ดี
ครับผม
เนี่ยก็เลยสนใจก็
ครับ
ก็เลยประสานแกแกก็บอกว่าเดี๋ยวผมผมส่งให้พรุ่งนี้
ได้ครับผม
เออประมาณนั้น
ครับก็คือ A ยี่สิบสามของเราเป็นฟาร์มบีมาสเตอร์แล้วก็ฟาร์มมันครับผม
ครับครับ ก็ไม่ไกลกันอยู่กาฬสินธุ์
แล้วก็ใช่ใช่แล้วเราพัฒนาสายพันธุ์บีมาสเตอร์นะครับผมตอนนี้ปัจจุบันฟาร์มของเรา A ยี่สิบสาม Ranch ก็จะมีพ่อพันธุ์แต่ราคาหลอดละสามร้อยบาท
ครับ
นะครับผมแต่ถ้า A ยี่สิบสาม Ranch เอามาจัดโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ โปรโมชั่น สิบสองหนึ่งชุด สิบสองหลอดใช่ไหมครับแถมอีกกี่หลอดครับ
สิบสองหลอดครับ แถมอีกหกหลอดครับ
หกหลอดนะครับเป็นสิบแปดหลอดนะครับผมราคาเพียง
สองพันห้าร้อยบาท
อ่าครับ
สองพันห้าร้อยบาท
ครับ
ซึ่งเฉลี่ยตลอดถือว่าถูกมากๆนะครับผมร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ฟองโต้ก็เป็นเป็นบีฟมาสเตอร์เป็นพ่อพันธุ์ที่มาจากฟาร์มที่มีชื่อเสียงของอเมริกาคือ แอล ทู นะครับผม แอล ทู นอกจากตัว ฟองโต้แล้วทางฟาร์มยี่สามนั้นก็มีพ่อพันธุ์อีกตัวอันนี้ตัวเป็นตัวตัวระดับโลกเลยนะครับผมพ่อพันธุ์ อี พี ดี สูงเป็นตัวท็อปของวงการบีฟมาสเตอร์เลยก็ว่าได้ที่จะเข้ามาก็คือประมาณเดือนเมษายน นะครับผมกับตัว Missouri Outlaw
อืม
Missouri Outlaw ปกติราคาน้ำเชื้อที่เขาขายต่างประเทศตอนนี้มันโดนละประมาณ ห้าพัน บาท
อืมอืม
ครับผมแต่ว่าทางอีสามนั้นเราก็ นำเข้ามานำเข้าไปเข้ามานะครับเพื่อมารีดน้ำเชื้อเอง ราคาจะได้ถูกลงนะครับเกษตรกรจะได้ซื้อราคาน้ำเชื้อระดับโลกในราคาย่อมเยานะครับ ตอนนี้ราคาน้ำเชื้อมิสซูรีเอารอราคาหลอดละเท่าไหร่ครับผม
หลอดละแปดร้อยบาท
ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ราคาอยู่ที่หลอดละแปดร้อยบาท ถ้าเป็นโปรโมชั่น โปรโมชั่นเป็นชุด
หนึ่งชุดสิบหลอด
หนึ่งชุดสิบหลอดแถมอีก ห้าหลอดนะครับ
ครับผม
เป็นสิบห้าหลอด
ครับ
แปดพัน
ราคาเพียงแปดพันบาทใช่ครับผมอันนี้ก็ถูกมากๆครับผมถ้าเทียบกับตัวพันธุกรรมระดับโลกที่จะได้มานะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวนะครับที่ในอนาคตที่มีน้ำเชื้อแน่ๆ
แปดพันบาทครับอืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแพทริกตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์อายุยังไม่ถึงยังไม่สามารถรีดได้ครับก็เราพัฒนาเขาต่อไปก่อน นี่อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์ม A23 Ranch เรามีนะครับผมซึ่งน้ำเชื้อก็ราคาไม่แพงนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้พี่จำรัดค่ะ
ขอขอแก้ราคาหน่อยตะกี้แจ้งผิดราคาหลอดละเก้าร้อยบาทนะครับเดือนมีนา
อ๋อมีนาคมหลอดละเก้าร้อยบาทนะครับผม
ขออภัยด้วย เก้าร้อยครับ
มีนาคมหลอดละเก้าร้อยบาทเมษายนราคาจะปรับขึ้นอีกนะครับผม
ครับผม
เพราะว่า ราคาที่แท้จริงเขาน่ะถ้าในไทยอ่ะควรจะราคาประมาณพันห้า
อืม
นะครับแต่ช่วงนี้เราก็ทำโปรโมชั่นอยู่ ก็เดือนมีนาคมหลอดละเก้าร้อยบาทนะครับผมแต่ราคาโปรโมชั่น
อืม
ยังถูกต้องอยู่นะครับผม
ครับผมถูกต้องครับ
สิบสองสิบหลอดแถมอีกห้าหลอด
ครับผมถูกต้องครับอืม
นะครับผม แปดพันบาทนะครับผม
ครับ
ราคายังไม่แรงตอนนี้ถ้าจับจองถ้าจองถ้าจองช่วงนี้ก็ถือว่าได้ราคาถูก นะครับโอเค เดี๋ยวให้พี่จำหลัดพาเดินดู
อืม
แม่พันธุ์พื้นฐานนะครับผม
อืม
ที่ว่าจะใช้กับ
สนใจก็ก็ก็มาดูมาดูขายไม่แพง
อ่ามาดูได้นะครับผมดูที่ฟาร์มนะครับ
อืม เออ
ที่บ้านอะไรครับบ้านนี้
บ้านโนนงามหมู่สิบหก
บ้านโนนงามหมู่สิบหก
ตำบลเวียงคำ
ตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปี
กุมภวาปีครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเบอร์โทรติดต่อพี่จำหลัดมีไหมครับ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
หกสามเก้า
หกสามเก้า
หนึ่งเก้าสองหนึ่ง
หนึ่งเก้าสองหนึ่งครับผมเผื่อ
ครับ
อันนี้ก็คือเราให้อาหารเช้าเขาอยู่เนาะ
ฮ่าฮ่า
ให้อาหารก็คือก็จะมีให้ลำนะครับผมแล้วก็จะมีข้าวโพด
รับ อ่า นิดหน่อยอ่ะข้าวโพด
ข้าวโพดจากนั้นเราก็จะปล่อยเขา ลงทุ่ง
ปล่อยปล่อยเออ
อ่าซึ่ง
ปล่อยลงแปลง
ซึ่งพื้นที่มหาศาลนะครับผม
เจ็ดสิบสามไร่ครับ
พื้นที่ในการเลี้ยงเจ็ดสิบสามไร่ เยอะมากๆนะครับ
เออไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออก
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นแม่แม่พันธุ์พื้นฐานนะครับผม
ครับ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 ใส่ได้ทุกแม่
ที่ อ่าคือพี่จำหลัดมั่นใจในคุณภาพของกองโต้เรานะครับผม
ครับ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 
ก็เลยซื้อน้ำเชื้อ กองโต้มายกชุดเลยเพื่อจะกับแม่พันธุ์ทั้งหมดพวกนี้เลย
ครับครับ ครับครับครับ
ยอดเยี่ยมมากๆครับ
เออ
อันนี้ อันนี้เป็นข้อของแม่พันธุ์คราวนี้ด้านนี้จะเป็นของวัวเด็ก
วัวเด็กพ่อแยก
ที่ยังไม่หย่านมนี่อันนี้อันนี้เป็นลูกแองกัสนะครับผมผสมแองกัส
ครับ กัด
นอกจากนั้นก็จะมีอันนี้ชาโลเล่
เล่ครับตัวนี้เล่
อ่าอันนี้อันนี้ก็เล่เล่มา ข้าวกับเพื่อนแล้วเหรอ
อืม
นี่
มีเล่มีมั่นมีคัด
โอ้ โหมีแต่ตัวเมียทั้งนั้นเลยนะครับ
ตัวเมียตัวผู้ไม่มีสักตัว
ฟาร์ม ฟาร์มพี่จำหลัดมีเท่าวัวตัวเมีย
มันมันไม่
ไม่มีวัวตัวผู้
อันนี้มั่น
อันนี้อันนี้จะเป็นจะเป็นแม่บรามันนะครับตัวนี้น่าจะเลือดสูงอยู่
มั่นเลือดสูง เออ เลือดสูงครับเลือดสูงตัวนี้
ตัวนี้เลือดสูง
อืม อืม ทีนี้พวกนี้ก็กัดกับเล่
เล่ตัวนี้อายุประมาณกี่เดือนแล้ว
เล่นี่หกเดือนแล้ว
อ่าจะเห็นว่า
หกเจ็ดเดือนแล้ว
ที่พี่จำหลัดลองเลี้ยงในสภาวะ จะเห็นว่าเล่
มันจะไปกว่า
เล่จะโครงใหญ่กว่าแองกัส
เออเออไปกว่า
นะครับผม อันนี้คือที่ฟาร์มพี่จำหลัด ทดลองเลี้ยงควบคู่กัน
ครับครับจะจะศึกษาดู
ก็เลยเห็นโครงสร้างของเล่ที่ใหญ่กว่า
อืมนั่นไหมอืม เขาไม่ได้ทำมันกุดเอง
ครับผม
มันไม่เกิดเอง
อืม
นั่นตัว ตัวนั้นลูก something special ผมสั่งจากอเมริกาเนี่ยตัวอยู่กลางเนี่ย มันเป็น lumpy skin เพิ่งหายนี่นี่ something special เลยตัวนี้ เออ อืมแบงกัด something special
อ๋อตัวตัวตัวนี้เป็นลูกลูกแบงกัตนะครับผม
เออ แบงกัดเออกัดแบงกัดตัวนี้
เมื่อกี้นี้คือเราดูเป็นแองกัสนะครับ
แบงกัด
เป็นตระกูลวัวดำเหมือนกัน
นี่แบงเออแบงนี่แบง
เป็นวัวเนื้อ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
<laughs>
ไปรบกวนเด็กอ่ะ แกน่ะ
มีมีแม่สาวไหมครับ
ไม่ไม่ ไม่มี มีแต่แม่ลูกหนึ่งมี
อ๋อมีแต่มีมีแต่แม่ลูกติดแล้วมีแต่แม่ที่เคยที่เคยคลอดลูกมาแล้วนะครับผม
แล้วลูกติด เออเออพวก พวกนี้ พวกนี้เป็นวัวเด็ก แต่อันนี้มันติด ของไอ้มัน ครอบ นาน ยาวเนี่ย
อ๋อตัวนี้ฮินดูบาซิน
เออเออแต่ลูกมันเนี่ยเป็นเล่
อ่าฮินดูบาซินผสมเล่เข้าไปนะครับผมลูกเขาก็เป็นลูกเล่ลูกผสมชาโลเล่
สมเล่เข้าไปครับ เออลูกลูกสายลูนาปัก
อ่า
อืมนั่นไหม มันจะ มันจะโตเร็ว
ครับ
อืม ได้สองเดือนเองตัวนี้
อืม แล้วก็จะมีตัวเล็กหนึ่งตัวเนาะนี่
ตัวเล็กเออตัวเล็กนั่นก็
ตัวเล็กตัวนี้
แม่มันแม่มันตาย
อ่าตัวนี้ตัวนี้แม่เขาเสียนะครับผมเราก็เลยต้องป้อนนมให้กับเขานะครับ
แม่เขาเสีย เออเออ ก็ฝึกกินนมเอง
ต้องป้อนนมตัวนี้
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ก็ลูกลูกเล่เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ลูกเล่สาย สายลูน่าปักตัวนี้
ลูกเล่
ไม่ไม่รู้มันออกสีมัน มันไม่มั่นคงหรอกเรื่องสีมันนะ
ครับผมจริงๆจริงๆถ้าเราทำวัวเนื้อนะครับเราเราไม่สนใจสีอยู่แล้วครับผม
ครับผมไม่สนใจขอให้มันเป็นเนื้อดีกว่า
ใช่ครับผม
จะโอเค อืม ตรงนั้นคือคอกใหม่ที่สร้างขึ้นมาจะรองรับ
คือตั้งใจที่จะรองรับแม่พันธุ์บีฟมาสเตอร์
ครับบีฟมาสเตอร์ผมจะ
ก็คือต่อไปฟาร์มพี่จำรัสก็จะเปลี่ยนจากฟาร์มบราหมันเป็นฟาร์มบีฟมาสเตอร์นะครับผม
มาซื้อบีฟมาสเตอร์ ครับเปลี่ยนแล้วผม ไม่ชอบเท่าไหร่
<laughs>
มันไม่ทันใจผม
ครับบีฟมาสเตอร์ก็จะมันก็จะให้เนื้อที่เร็วกว่าบราหมันนะครับผม
มันเชื่องด้วยมันเชื่องด้วยมันกินกินง่ายเชื่อง
ครับ แล้วบริษัทเขาก็คือจะเชื่องฉลาด
อืมเชื่องกินง่าย
เป็นบีฟมาสเตอร์ อันนี้ก็คือปกติก็คือเราจะปล่อยวัว
ครับ
ปล่อยวัวไล่ทุ่งลงทุ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พื้นที่มา ที่เยอะจะได้เปรียบการปล่อย
ตรงนั้นย่างเราหมดเนี่ย
ครับ
มันขึ้นเป็นช่วงๆ
อ๋อ
ผมเจาะน้ำไม่ออก ขุดสระ
นี่อันนี้ก็คือปกติเขาก็จะลง
ปั๊มขึ้นมาแล้วก็
ลงไปตรงนี้
ตรงก็จะขุดใหม่ปีนี้
อืม
อันนี้มันมันไม่แห้งเลย
แล้วแล้วอย่างนี้ก็คือวัวเขาก็ลงไปดื่ม
ก็เข้าไปดื่มแต่มันก็ไม่ชอบดื่มเท่าไหร่มันก็ขึ้นมากิน
ที่สระนี้
เราก็ติดปั๊มเอาไว้แล้วก็น้ำมามันก็เข้ามา จะไม่กินเท่าไหร่จะคอก
ครับผม
เออสารตรงบริเวณของผมนี่คือคือสารเคมีไม่มี
อืม
ผมไม่ให้สารเคมีเลย
ครับ
ทั้งหมดเลย ที่ทั้งหมดต้องล้อมไว้นะ ลงไปข้างล่าง อยู่ประมาณเจ็ดสิบสามไร่ แปลง
อืม
ล้อมไว้ให้มันเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นฟางนะครับผมแล้วก็วิธีการ วิธีการที่ให้ฟางก็คือให้ให้วัวนะครับ
แล้ว
เดินมากินฟาง
ครับ
ที่เรากระจายเอาไว้ให้เองเลย
ครับ ทำครั้งเดียวแล้วแล้วแต่มันจะกินหมดแล้วเราก็ทำใหม่
ครับผม
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปยาก ทำงานวันหนึ่งชั่วโมงเดียว
อืม
นี่
เน้นเน้นบริหารให้วัวดูแลตัวเอง
ครับครับ ไม่มีคนอยู่มันก็อยู่ได้
ครับผม
มาเอาฟางมันกินแล้วก็ไปสับหญ้าสามสี่ปีมันกินแล้วปิดประตูรั้วหนีเลย
อ๋อ
ไม่ทำยากผมทำไม่ยาก
ครับโอเค